สวัสดีครับ วันนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับ จะพามากินไก่ใต้น้ำครับ กันไก่ กันไก่ครับ มากินน้ำกินนำกันเด้อครับ มาชมบรรยากาศนำกันครับ ถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิด ทั้งชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ทำหน้าที่ของเราไปเท่านั้นพอ มากินไก่ใต้น้ำด้วยกันครับ ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาครับ มากินนำกันเด้อครับเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ เสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ละครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ